สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้หนุ่มบ้านนาหาเรื่องก็จะมีเรื่องราวข่าวคราวดีๆมาบอกกล่าวแก่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารากันอีกแล้วนะครับว่าวันนี้ก็มาฟังข่าวดีจากคุณสุนทรนั่นเองครับว่าพอจะมีความหวังสำหรับพี่น้องชาวสวนยางบัตรสีชมพู ก็ให้รอฟังข่าวดีกันเลยนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้การประชุมคณะทำงานศึกษาแนวทางในการรับรองการเป็นเกษตรกรชาวสวนยางของเกษตรกรที่แจ้งข้อมูลการปลูกยางกับการยางแห่งประเทศไทยหรือบัตรสีชมพูโดยมีท่านสุทัศน์ต่างวิริยกุลรองผู้ว่าการการยางแห่งประเทศไทยด้านปฏิบัติการเป็นประธานมีนายสุนทรรักรงค์เป็นที่ปรึกษาคณะทำงานนั่นเองพื้นที่เป้าหมายและก็กรอบมาตรการแก้ไขปัญหาการอยู่อาศัยและก็ทำกินในพื้นที่ป่าไม้ทุกประเภทตามมติครม.เมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายน 2561 ภายใต้เงื่อนไขต่างๆอันเป็นแนวคิดคนอยู่ป่ายังจะช่วยแก้ไขปัญหาความขัดแย้งระหว่างรัฐกับชาวบ้านในเรื่องที่ทำกินและช่วยรักษาป่าไม้ที่เหลือรวมทั้งป้องกันการบุกรุกใหม่นั่นเองดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีนโยบายที่ชัดเจนเพื่อยกระดับรายได้และพัฒนาคุณภาพชีวิตของเกษตรกรชาวสวนยาง ทุกกลุ่มโดยเฉพาะพี่น้องชาวสวนยางที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์หรือบัตรสีชมพูรัฐมนตรี ลูกชาวบ้านลูกเกษตรนายเฉลิมชัยศรีอ่อนผลักดันจนกระทั่งชาวสวนยางบัตรสีชมพูเข้าถึงสิทธิการได้รับการช่วยเหลือจากนโยบายและก็มาตรการของรัฐเช่นกรณีโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางและก็การเยียวยาโควิดที่ผ่านมานั่นเองกรณีการแก้ไขประกาศการยางแห่งประเทศไทยเรื่องหลักเกณฑ์เงื่อนไขและก็วิธีการขึ้นทะเบียนเกษตรกรชาวสวนยางเพื่อให้พี่น้องชาวสวนยางบัตรสีชมพูเข้าถึงสิทธิตามพรบการยางแห่งประเทศไทยพ.ศ. 2558 นั่นเองก็เป็นนโยบายหลักของท่านรัฐมนตรี เฉลิมชัยศรีอ่อนที่ต้องการลดความเหลื่อมล้ำและก็สร้างความเป็นธรรมและเสมอภาคกันนั่นเองในวันที่ 26 สิงหาคม 2564 วาระนี้จะเข้าสู่การพิจารณาในที่ประชุมของคณะกรรมการการยางแห่งประเทศไทยก็มาลุ้นว่าบอร์ดการยางแห่งประเทศไทยจะมีมติเห็นชอบหรือไม่สี่ทหารเสือบอร์ดการยางก็คือคุณสังเวชทวดน้อยสง่าขันคำ ออนอนงอารินวงศ์และสุนทรรักรงค์จะสู้อย่างเต็มที่นั่นเองครับผมนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่เราเอามาฝากกันนะครับจากคุณสุนทรรักรงค์เลขาธิการสภาเครือข่ายเกษตรกรชาวสวนยางแห่งประเทศไทยนั่นเองครับขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟังคิดว่าความคืบหน้าจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราก็จะมารายงานให้รับรู้รับทราบกันอีกครั้งหนึ่งครับผม